สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำบ้านเดี่ยวให้ชมนะคะ บ้านสวยค่ะ ราคาน่าจับต้องนะคะ ทำเลดีๆนะคะทุกท่าน อยู่ในหมู่บ้านเดอะแพลน์ไลท์ ติวานนท์รังสิต ถนนติวานนท์ อำเภอเมือง จังหวัดปทุมธานีค่ะ อยู่แถวนิคมบางกะดีนะคะ 52.5 ตารางวาค่ะ บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะทุกท่าน อยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในแหล่งชุมชน เดินทางสะดวก มีความเป็นส่วนตัวค่ะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียวนะคะ 52.5 ตารางวา บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขก จอดรถได้ 2 คันค่ะภายในบ้านนะคะ ฟรีแอร์ 3 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง เป็นบ้านมือ 2 นะคะ อายุของบ้านประมาณ 10 ปีค่ะ ราคาบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ ราคา 4,250,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง และมีค่าส่วนกลางค่ะ ตารางวาละ 25 บาทนะคะ การตกแต่งภายในบ้านนะคะ ผนังติดวอลเปเปอร์สวยงาม ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัว built-in เรียบร้อยค่ะ มีแอร์ให้ 3 ตัว มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ 2 ตัวนะคะ พร้อมเข้าอยู่อาศัยกันได้เลยค่ะทุกท่าน ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อยู่ใกล้เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษาต่างๆ มากมายเลยค่ะ ทั้งโรงเรียนนานาชาติสิรินธร สถาบันเทคโนโลยีนะคะ เป็นต้นค่ะทุกท่าน สนใจบ้านหลังนี้นะคะ เข้าชมพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรง เพื่อนัดหมายวันเวลาเข้ารับชมนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย JK โน๊ะใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้ท่าน ใต้คลิปนี้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับในวันนี้ขอแนะนำกันเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ